สวัสดีค่ะทุกคน เออ ก็ไม่แปลกนะทุกคน อันนี้ก็จะมีคำหยาบนิดนึงนะ เพราะทุกอย่างที่พี่ทำมาก็โดนด่าเยอะแยะ เยอะแยะมาก วันนี้เราจะเอาหน้านี้ ไปปรับร่างกายก่อน ขอโทษด้วยนะทุกคน เมื่อกี้ไฟมัน ลดลงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ดีไหมทุกคน ถ้าถ้าคนไหนบอกอยากให้พี่ใส่ทรงผมไหน เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ ตอนนี้พี่จะเลือกสีผมแบบนี้ก่อน เหลือทั้งตัว มันน่าจะการเสื้อผ้า นะทุกคน พี่จะใช้อันนี้แล้วกันนะ เพราะพี่ก็ใส่บ่อยมากเลย ส่วนท่อนล่างท่อนล่างไม่รู้จะใส่อะไรนะ ก็ไม่น่าจะใส่เราไปปรับขาก่อน แต่ว่าขาฝาพี่จะไม่เป็นแบบนี้นะ ทั้งสองขาพี่จะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้พี่จะใช้ทำการเอ่อไล่ขาข้างนี้ค่ะ พี่ใช้ใช้ขาแบบ นี้นะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ แล้วคอมเมนต์บอกว่า ทำเพื่อ มันก็จริง ทำเพื่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จะทำเพื่ออะไร แต่วันนี้พี่ก็ไม่ค่อยมีคำหยาบเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ถ้าคนไหนอยากพี่แต่งเป็นตัวอะไร อยากให้พี่ๆเล่นแบบอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ทำไมขามันแปลกจัง วันนี้เราก็จะมาแต่งเป็นน้องกระต่ายนะคะทุกคน มีเสื้อที่พี่อยากซื้อแต่ว่าพี่ก็ไม่อยากซื้อเท่าไหร่นะ เปลือง วันนี้พี่จะใส่ชุดนอน นอนหายชุดนอนหาย นี่ โอ้ <laughs> เดี๋ยวอันนี้พี่จะเลือกอันนี้ ขอโทษด้วยนะทุกคน มีคนแชทมานะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคน คน แต่ต้องรอพี่ต้องแต่งด้วยชุดก่อน โอ้ย